แมนยูไนเต็ดบุกไปตบ บุกไปแดก บ๊วย ลูกอมทอฟฟี่สีน้ำเงิน พี่บอกเลยไงหวานเจี๊ยบชื่อยังนะ ใครกินติดคอพี่ไม่รู้ ใครกินขมคอพี่ไม่รู้ แต่แมนยูพี่กินหวานเจี๊ยบเลย <laughs> พี่ไม่ท้ายพวกเองผิดหวังหรอกนะ พวกน้องๆหนูๆลิเวอร์พูลนะ เองตัดแต้มให้พวกพี่นะครับนะ ตัดซิตี้ตัดตัวเองด้วยนะครับทำให้พวกพี่เนี่ยจี้พวกเองเนี่ยแบบติดตูดเลยนะ ตามอาร์เซนอลเนี่ยหกแต้ม ตามแมนซิตี้ห้าแต้ม ตามพวกเองสี่แต้มโอ้โห เผลอแป๊บเดียวมายังไงครับเนี่ยแมนยูเยโดพี่เข้าใจนะ พวกเองอ่ะไม่ได้มาเชียร์พวกพี่หรอก เองมาแช่งกันแน่นอนนะกะจะมาดูแมนยูกะจะมาแบบฝันปงฝันเปียกแบบว่าเฮ้ยเอเวอร์ตันแม่งโดนตัดสิบแต้มเว้ยแม่งจัดใหญ่จัดเต็มใส่แมนยูแน่เลย พี่บอกแล้วไง พี่ให้แม่งจัดใหญ่มาเลย ให้แบบมาเต็มระบบใส่พี่เลย พี่ไม่อยากมาแบบงอมมาแบบซึมมาแบบหงองอ่ะพี่อยากแบบให้มาเต็มที่กับพี่อ่ะอยากแบบหิวก็หายอยากได้แต้มกับพี่อะไรเงี้ยพี่อยากให้มาแบบอารมณ์นั้นนะครับเอเวอร์ตันนะครับพี่ถึงบอกไงอ่อนสยบแข็งพี่ไม่ทำพี่อยากให้เองแข็งมาแต่พวกพี่แมนยูเนี่ยจะแข็งกว่าเข้าใจอ่ะเฮ้ยเยโด แข็งกว่าแข็งโป๊กนะครับผมนี่นะครึ่งแรกนะไปหลอกให้พวกน้องนหนูหนูเนี่ยมีความหวังนะแมนยูไนเต็ดเนี่ยนะครับนำหนึ่งศูนย์ก่อนก็จริงนะครับแต่ว่าครึ่งแรกเนี่ยนะครับให้เอเวอร์ตันเนี่ยเขาบุกมาเลยเอามาแบบให้เป็นพายุเลยครับเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวแมนยูต้องเจอกาลาตาสลายกาลาในช่วงกลางสัปดาห์นี้ฉะนั้นครึ่งแรกเนี่ยเขาเรียกว่าซ้อมเกมรับก่อนเออซ้อมเกมรับก่อนครับให้เอเวอร์ตันบุกมาเพื่อที่ซ้อมก่อนที่เจอกาลาครับเป็นการฝึกซ้อมใหญ่เพราะเดี๋ยวแมนยูต้องเตะแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์ไงนะครับฉะนั้นเลยให้เอเวอร์ตันเนี่ยปล่อยเอเวอร์ตันเขาบุกไปเลยนะฮะเป็นการซ้อมเกมรับไปก่อนแล้วเดี๋ยวครึ่งหลังเนี่ยซ้อมเกมรุก เป็นไงครึ่งหลังรัวอีกสองเม็ดสองดอกเลยและที่แน่ๆนะไอ้ลูกแรกเนี่ยเห็นนะพี่ว่าพวกเองก็ต้องร้องว้าวครับถึงเองจะแช่งทีมพี่แต่ลูกที่ไอ้น้องตัวจัดจ้านย่านแมนเชสเตอร์อย่างกานาโชเนี่ยที่กระโดดฟาดไปเหมือนรุ่นพี่อย่างพี่หมูเวลูนี่เนี่ยฟาดไปลูกนั้นโคตรสวยเลยโคตรงามโคตรแจ่มเย็ดเข้โคตรสวยนะถึงเองจะแช่งทีมพี่จะรอล้อทีมพี่หรือว่าจะไม่อยากให้ทีมพี่ชนะยังไงแต่เองปฏิเสธไม่ได้ว่าลูกกานาโชเนี่ยแม่งโคตรสวยเลยโคตรงามโคตรแจ่มและไอ้น้องไมนูนะเล่นโคตรดีเล่นโคตรแจ่มเลยอ่ะวางบอลแม่นยำนะฮะตัดบงตัดบอลนะคุมจังหวะเกมนะฮะรับบอลส่งบอลนะจังหวะ transition play จังหวะ build up เกมจังหวะรับบอลส่งต่อโอ้โหทำได้เนียนกริบเลยนะเด็กคนนี้นี่แม่ง ของดีงานดีเตรียมใช้แบบยาวๆนะฮะตัวนี้นะฮะ rare item อีกตัวนะฮะผลผลิตจาก academy โดยตรงเลยฮะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอ๋อ มาแล้วหนึ่งตัวเด็กนรกแตกเล่นโคตรแจ่มนี่เพิ่งหายเจ็บกลับมาตัวจริงนัดแรกนะเนี่ยเล่นขนาดเนี้ยพี่บอกนะเก็บช่วงเมืองบินเก็บความเก่าไปเรื่อยๆนะแม่งพี่บอกเลยแม่งตัวนี้แม่งเข้มเลยนะเว้ยอย่างตึงนะตัวเนี้ยจับตาดูให้ดีฮะเด็กผีทุกคนฮะไอ้น้องคอบบี้ไมนูของดีของเราเองครับผลิตเองปั้นเองใช้เองนักเลงพอเฟี้ยวฟ้าวเมื่อวานเนี่ยพี่อุตส่าห์เชียร์ลิเวอร์พูลให้เองนะเว้ยแต่วันนี้พี่ผิดหวังนะเองแทนที่จะเชียร์ทีมพี่เองไปเชียร์เอเวอร์ตันอลีร่วมเมืองเองทำกันได้ยังไงจิตใจเองทำด้วยอะไรกันวะฮะทั้งที่เมื่อวานเนี่ยพี่ยังไม่เชียร์เลยอลีร่วมเมืองอ่ะนะซิตี้พี่ยังไม่เชียร์เองวันนี้เองไปเชียร์อลีร่วมเมืองได้ยังไงเองใจนี่ไม่ได้เลยอ่ะไม่ใจเลยอ่ะนะครับผมนะแต่ไม่เป็นไรพี่ก็ตบโชว์เองดูแล้วกันไอทีมที่เองเชียร์เนี่ยไอหลีร่วมเมืองเนี่ยนะเพื่อนบ้านเองอ่ะเอเวอร์ตันเนี่ยพี่ตบให้เองดูเลยสามเม็ดเต็มเต็ม สามดอก <laughs> คาบ้านเลยระเบิดคาลังทอฟฟี่เลยนะผมลูกอมเนี่ยแม่งหวานเจี๊ยบแดกยังไงก็อร่อยและใครกินติดคอเนี่ยให้ดูวิธีการกินของแมนยูไว้ซะนะเวลากินเนี่ยนะให้ดูต้องเคี้ยวนะให้เม็ดเนี่ยแม่งแตกละเอียดเลยแล้วก็กลืนนะครับผมใครกินขมไม่รู้แต่แมนยูกินแล้วหวานนะฮะหวานไม่ธรรมดาหวานเจี๊ยบ สุดยอดวันนี้เก็บสามแต้มเต็มนะฮะยิงสามเม็ดแถมโอนาน่ากูเก็บ clean sheet โอ้โหสุดยอดนะฮะสวยงามอารามเอื่องเลยแมตช์นี้ยอดแถมได้ประตูลูกสุดสวยจากการนาโชอีกโอ้โหมีครบรสครบทุกรสชาตินะฮะมีทุกอย่างนะฮะอันดับนี้พี่มาแล้วนะคะแนนพี่จี้มาแล้วนะระวังตู่ได้ดีนะพี่รอเสียบอยู่นะแว่ เสียบไม่ว่านะเดี๋ยวจะรอแซงพวกเองด้วยนะไอ้พวกน้องๆลิเวอร์พูลเตรียมตัวเลยนะเว้ยต่อจากเนี้ยพี่มาแล้วพี่บอกแล้วไงนะพี่แม่งเครื่องดีเซลนะเครื่องดีเซลเนี่ยออกตัวจะช้าหน่อยแต่ถ้าออกตัวมาแล้วเนี่ยแม่งหยุดไม่อยู่นะเว้ย โคตรแรงนะพวกพี่อะแม่งแรงไปเข้าใจไหมเองจะแรงต้นเองแรงไปก่อนเลยแต่พวกพี่แรงไปมาเรื่อยๆนะมาแบบเงียบๆแล้วเดี๋ยวเผลอสักพักนึงอ่ะพี่จะแซงเองนะแล้วถึงตอนนั้นเนี่ยหัวเราะที่หลังอ่ะมันดังกว่าน้องชาย เตรียมตัวไว้ได้เลยนะอย่าสั่นอย่ากลัวนะเว้ยพวกพี่มาแล้วนะไอ้น้องๆลิเวอร์พูลทั้งหลายพี่มาแล้วนะจ๊ะเตรียมตัวไว้ให้ดีต่อจากนี้พี่ฟาดพี่ตบแม่งให้เรียบเลยจัดไป